เรียบร้อยทุกคนเข้าไม่ใช่ free spin ทุกคนเข้าไปลุ้นฟันสิงโตนะคะ
เฮ้ย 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 ฮั่นแน่มองเหี้ยอะไร
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ กิจกรรมเครดิตฟรีมาแล้ว ติดตามกติกาได้ที่ Line @667JTLSF นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ กิจกรรมของเรานะคะจะแจกนะวันละ 10 คนนะ 10 คนเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคลิปนี้ครบ 200 วิวนะ แจกเพิ่ม 5 คนนะคะ เมื่อครบ 500 วิวแจกเพิ่มอีก 10 คนนะ เมื่อครบ 1,000 วิวเมื่อไหร่นะแจกเพิ่ม 30 คนนะคะ add ไลน์ไปได้เลยนะ แล้วก็ทำตามกติกานะทุกคนนะ ให้ครบนะ รับรองว่าได้เครดิตฟรีแบบง่ายๆแน่นอนนะ กติกาไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนนะ กติกาขอรับเครดิตฟรีนะ กิจกรรมนะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 4 โมงเย็นนะคะ แค่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ความรู้สึกใต้คลิปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอส่งยูทเข้าไปทางไลน์นะ กิจกรรมนะจะสิ้นสุดตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็ประกาศผลทางแฟนเพจนะคะ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครทำตามกติกาครบรับเครดิตได้เลย ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะกับมิตรรักนักปั่นนะคะ วันนี้เรามากับทุน 20 บาทนะกับการเล่นเกมโรม่านะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ วันนี้นะถ้าเราเล่นได้เด้งขึ้นมาถึงประมาณ 100-200 นะเราจะออกไปถอนเลยนะ วันนี้ก็แค่มาลองดูนะคะว่าแค่ทุน 20 บาทนะ มันจะเข้าให้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ เราเล่นอยู่ช่วงประมาณ ช่วงไหนวะ วันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 5 โมงเช้านะ 11 โมงนะคะทุกคน มาดูนะคะว่าวันนี้เกมมันจะแจกหรือเปล่า เป็นไงล่ะ กดมาไม่กี่ทีนะ เข้า free spin นะคะ free spin 10 ครั้งนะคะ bet 3 บาทนะทุกคน ตอนนี้ทุนเราก็ลดลงนะคะ มาดูนะว่า free spin 10 ครั้งนั้นจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับเงื่อนไขของเกมนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ4 combo ขึ้นไปเข้าไปลุ้น free spin นะคะ5 combo 5 free spin 6 combo 10 free spin นะคะ แล้วก็7 combo อยู่ที่ 20 free spin นะคะ ส่วนตัวโบนัสนะคะ เข้ามา 3 ตัวตรงลายนะ ได้เข้าไปลุ้นนะคะ ฟันสิงโตนะ มา ถือว่าโอเคนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากได้เครดิตฟรีนะก็ทำตามกติกาให้ครบนะแล้วก็ส่งหลักฐานเข้าไปนะคะ ใครนะที่ได้เครดิตฟรีแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยก็แล้วกันนะ เราจะทยอยแจกให้ครบทุกคนนะ ทำตามกติกาให้ครบด้วยนะ จบแล้วนะสำหรับ10 free spin นะคะ เดี๋ยวเรา spin ไปอีกเรื่อยๆนะคะกับ bet 3 บาทนะ ถ้ามันเด้งขึ้นแล้วก็ค่อยปรับขึ้นนะ สำหรับการเล่นโลมาทุนน้อยๆนะต้องค่อยๆเล่นนะคะปรับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะคะ มา บึม ตอนนี้ก็คงอยู่ที่ bet 3 บาทนะ มาดูนะคะว่าเราจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่าอยู่ที่100 200นะคะ100กว่าบาท200ก็โอเคแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะทุนแค่นี้นะคะมันจะเข้าไปลุ้นฟันสิงโตได้ไหมนะ อันนี้ก็ถือว่าการเข้าไลน์โอเคนะเดี๋ยวปรับ bet ขึ้นเลย bet 6 บาทเลยนะคะ เรียบร้อยทุกคนเข้าไม่ใช่ free spin ทุกคนเข้าไปลุ้นฟันสิงโตนะคะ ตัวนั้นเข้ามา3ตัวแบบนี้นะ ฟันสิงโตเรียบร้อยแล้วก็เป็น6 บาทนะคะ ดอกแรกไม่ได้นะโอ้โหโดนโล่ วันนี้ก็ ใช้เทคนิคการสุ่มนะคะ โอ้โหเป็นไง ไม่มีดาบเลยนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการเข้าเกมของวันนี้นะคะได้เข้า free spin แล้วก็ได้เข้ามาฟันสิงโตนะ โดน ไม่โดนนะคะ ดอกนี้แหละแน่นอน เป็นไงล่ะ bet 6 บาทนะคะ bet 6 บาทก็ดาบเดียวนะก็อยู่ที่6คูณ10นะก็ได้มา60 บาทนะ ดาบอีกโอ้โหยังหลบได้นะ วันนี้เราถือว่าโอเคนะสำหรับการเข้าเกมนะคะเข้าไลน์เข้า free spin เข้าโบนัสนะคะ วันนี้ก็ เด้งขึ้นมาตามที่ต้องการแล้วนะก็อยู่ที่167 บาทเดี๋ยวลอง spin ไปอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะกับทุน20 บาทนะได้มา100กว่าบาทแบบนี้นะก็สามารถไปถอนได้แล้วนะคะใครนะที่อยากได้เครดิตฟรีก็อย่าลืมนะตามกติกาให้ครบนะส่งเข้าไปที่ไลน์นะคะ กติกานะขึ้นต้นคลิปนะคะทำให้ครบด้วยนะคะแล้วก็ส่งไปนะเดี๋ยวจะมีพี่ๆแอดมินนะตอบกลับนะสำหรับใครที่ได้เครดิตฟรีนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
The Fun Factory.